บางบางเนี่ยหย่าบรรทุลานสิมาห้าเนี่ยจะแกงน้ไมัให้กินเลยนะบัดนีด้เองหมอบักอีกแล้วบ้านโอ้ย่านั่งอย่านั่งนี่มีพัออับสายผู้นึงแกงน้ไมันซุกซุกอาสิบาทมาเนาะหายยาแกงน้ไมัให้กินเนี่ยตอนนี้เอากัมาอยู่บ้านน้องบัเซ่เนาะมาหาเนาหลังจากท่องซิกอยู่บ้านน้องบัวทงแล้วก็มาน้องบัเซ่ต่อเนาะเรียกว่า อันนี้ก็เป็นทางเขาวัดเน,นาะงนาฝนก็จะเปลือนแน่พอดีอ่ะาโทรไปบอกศิรวัตรท่านกุญวะให้เข้ามาวัดนี่ก่อนเน่องคนอยากมีเรื่องอยว่า,านนดั่งเหมานกันอ่ะเนี่ยมาเป็นท้ายดอกกับมะเทาเท่าเองอะไรเนาะมันบวชหลายปีแนะเท่ากับไปบอกคนหลายปีนเนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศดีกว่า เป็นทางเข้าวัดเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมูบ่บ้านแล้วครับมู่บ้านที่ว่าใหญ่ยอยู่เนาะโอประตูวัดกับิษเนาะวัดน,นี้จะมีพระอยู่สององค์เนาะดูครับเปิดประตูแรกก็จอดรถไปนีน่เด้ยเนาะเดี๋ยวเอาสิยางไปหา ยังทานเป็นเนาะพุะพพพพพ่นละฟูฟูฟูเดี๋ยวมียังมีแต่กาแฟแล้วเนาะมาถวายเป็นโอวัดกะหมเย็นเนาะสวยงามตัวนี้จะเป็นวัดนมูเซีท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 ท โอ้เห็ยยังนอเนี่เด้อยน่ยยังแข็งแหงบ่เด้อนี่เป็นอะไรสุขภาพบ่ให้ลูกไอ้ล้านฟังมึงดูพออยู่ไปฉั่นแล้วพอให้คือเก่าบ่คือเรือเถ่าเลยลูกล้านนั่นน่นมาเยี่ยมเทนึงน่าลูกล้านก็ได้ มันบ่ค่อยมีเวลาเพิ่นก็อยู่กับจุดน้อยสองคนแต่มีพอออกมานั่ง่าพืชน้ำพอเป็นบ่เงาแต่ละมือก็ได้พออยู่ได้นเริ่มพอกันอยู่หูเดียวก็หหอยปุ๊บเลยเดือนที่หลอเอกมันหยอดแสงก็ถ่ายทั้งนี้อันนี้จะถ่ายรอบๆให้เบิ่งเนี่ยนะเป็นอายุจักปีแล้วตอนนี้ มันจะเกือบเป็นหลอยแล้ววะอ้าวลูกหลานเพื่ได้เห็นกะันมีโอกาสมากอะแวะมาเพื่นแน่นี่ตัวอยู่ชวกับไปขาบอตู่เบิ้น่เพราะขน้อยลงเขาก็เห็นเมื่อเดือนละลงเฟสเนี่ยอยู่วัดน้องบเซ่เนี่ย ว, e. วัดก <ว Cock S 1> <ım. S 2> ็กว่างควางลมเย็นดีนี่แต่มีหญ้าอยู่องค์หนึ่งกับจะหน่อยองค์หนึ่งอยู่วางได้ก็อยู่อยู่บ้านโพดสว่างไตรโพดสว่างไตรมันก็เทอชิ้นใกล้กันแล้วกับเหื่อเขาเหื่อไปเพื่อเขาอีกอออีีหลียหันจังว่าอะไรได้ครับเขาเขาก็อยู่ในโรงงานกระสุนหันเหื่อ บางๆเนี่ยนี้วนถั่วลานสีมาห้าเนี่ยจะแกงน้ำไมให้กินเลยนะวันนี้เองหมอเมื่อห่ีแล้วบาทโอ้อย่านั่งอย่านั่งนี่มีบอกซอยฟุตหนึ่งบอกได้มีขนาดาโผแกงน้อไมี่ไงเเกอร์ของรูหันในหมอนเออแกงน้อไม้สดสดสด้ สีบาบมาเนาะหายาแกงทำไมให้กินนี่ยวัดนุ่งบลาบฮะมันสนบบกินกันนีะฮะวัดก็สวยงามเลยเนี่ยยนยาก็เขียวมุมถุมเลยตอนนี้ มันสิบกาแฟแล้วว่าของวรรมาอยู่นี่วดสิบกาแฟแล้วของวรรมานี่เออมันบานก่อนแมนี่แกงน้อใหม่ให้กินยัง่พ่อใเชี่ยวป้าให้ได้ดิเออปูเด็กวัเด็ดบาปเนาะ นี่กินแกงเอาใหม่พี่เงียงย่าตามใจเห็ดใีกร้านกินดูเฉพอร์แล้วได้เน,นี่ยนี่อันยุเกือบรอยปีแล้วเด้เนี่ยังพอไปพระมาได้ สุขภาพก็ยังถือว่าเติบนึงแหละเริ่มหอมแล้วบาดนี้